ไอ้เฮ็ดหยังเนี่ยสายอันอันอันนี้บ่สายสายพันธุ์เป่าปูนบ่
พันท่อลม
สายพันธุ์ท่อลม
ท่อปูนพันน่ะ
เออใส่บ่ให้ สายมันถลอกฝีมือล้วนล้วนเฮ็ดเอง เฮ็ดคันเก่าไว้แล้วบัดนี้ ย้ายคันใหม่บัดนี้ อยู่คันเก่าเบิดเลยเดี๋ยวมาเฮ็ดใหม่อีก เด้อพี่น้อง มีคัตเตอร์นะคะขอบอก อืมคือกอดอจังซั่นอ้าย <laughs> เอาดีๆเด้อ <laughs> มีสาระเด้ออ้ายมีสาระ
ตั้งใจอยู่ไหม
<laughs> ตั้งอกตั้งใจ บักไข่ผำแกงใส่เห็ดใส่หน่อไม้แล้ว เดี๋ยวไปซื้อหมูมาใส่จักหน่อย
โอ้ย ปวดมือ
เจ็บมือติอ้าย
ปวดมือ
มาฮอดห้องมื้อเช้ามาแต่แม่ฮ่องสอน
มันคือหนาจังวะ
เอารถไปเช็กลูกปืนล้อรวมสองล้อ จัดการไปเลยสองล้อ ไอ้ไอ้คิวที่เท่าใดอ้ายลงคิวงาน
อ้าวบักเดียมันได้งานนะ
เดี๋ยวได้งานแล้วบักเดียคิวใด
เดียแล้วก็อ้ายนะ
เอาอ้ายก็สิได้แล้วตัวซะ โอ้ย ปุลารถแล้วเราบ่ฟ้าวดอกมื้อนี้มื้อนี้สไตล์สไตล์สบายสบายพักผ่อนไปนำออกค่ำๆเออคันที่ที่พี่ไอนี่ออกค่ำบ่ได้เดะ งานรถแล้วก็ไปเลย มักคือ เฮ็ดสายพันยางอันท่อเป่าปูนเพราะว่าบ่ให้มันถลอก นี่มันต้องไล่ไปเรื่อยๆติอ้ายวนไปบ่ ฮะ
อืม
นี่บ่
มันค่อยงาม
เออมันต้องไล่วนไปวนไปปาดปาดปาดเฉียงไปบ่
อืม
ต้องปาดเฉียงไปแม่นบ่ บ่ให้สายมันถลอก
บ่เขาละเปลี่ยนไหม
ใช้คัตเตอร์ คัตเตอร์ดวงน้อยมันคือแข็งแรงกว่าสายใหญ่เอา งงแท้
เสียงรถผู้ใดคือดังเกิดกัน
นี่จ้ะเฮ็ด
ดังไปตลอดเลย